SEC API เป็นระบบการให้บริการข้อมูลที่อยู่ในความครอบครองของก.ล.ต.แบบอัตโนมัติ ไปยังระบบหรือซอฟต์แวร์ของผู้ใช้บริการ ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลได้ทันที SEC API ง่ายต่อการนำไปใช้ เชื่อมต่อข้อมูลอัตโนมัติ ลดต้นทุนทางด้านข้อมูล เป็นฐานข้อมูลที่จะรองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในยุคดิจิทัล ข้อมูลที่ให้บริการในเบื้องต้นได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนรวม อาทิ ประเภทและลักษณะของกองทุนรวม ค่าธรรมเนียม ผลการดำเนินงานในอดีต และพอร์ตการลงทุนของกองทุนรวมรายไตรมาส นอกจากนี้ยังมีข้อมูลนิติบุคคลที่ได้รับใบอนุญาต หรือบุคคลที่ได้รับความเห็นชอบ และต้องติดตามข้อมูลอื่น ๆ ที่จะมีเพิ่มเติมในอนาคต SEC API สามารถนำไปใช้พัฒนาแอปพลิเคชัน ตรวจสอบบุคคลที่ได้รับความเห็นชอบจากก.ล.ต.หรือเป็นข้อมูลสำหรับการศึกษา งานวิเคราะห์ และงานวิจัยต่างๆ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าใช้บริการข้อมูลระบบ SEC API ได้จากเว็บไซต์ www.sec.or.th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางอีเมล repcenter@sec.or.th จากนั้นจึงเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เพื่อระบุคำสั่งหรือการร้องขอข้อมูล การประมวลผล และการตอบกลับข้อมูลผ่านระบบ SEC API ผู้ที่สามารถนำข้อมูล SEC API ไปใช้ ได้แก่ สถาบันการเงิน หน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชน ผู้ให้บริการ นักลงทุน องค์กรกำกับดูแล และผู้ที่เกี่ยวข้อง ข้อควรระวัง ไม่ควรบิดเบือน หรือปลอมข้อมูลโดยทุจริต หรือหลอกลวงแล้วนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์